กิจการโทรทัศน์นับเป็นกิจการที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรทัศน์ภาคพื้นดินที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ จึงมีอิทธิพลอย่างสูงทางความคิดและพฤติกรรม ส่งผลต่อเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามแผนแม่บทกิจการกระจายเสียง และกิจการโทรทัศน์ได้กำหนดให้จัดทำแผนการเปลี่ยนระบบการรับส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์เป็นระบบ Digital ซึ่งเป็นการกำหนดนโยบาย และกรอบเวลาการเปลี่ยนไปสู่โทรทัศน์ระบบ Digital ที่นอกจากเป็นการพัฒนาเทคโนโลยี และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้คลื่นความถี่แล้ว ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากคลื่นความถี่ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายด้วย โทรทัศน์ระบบ Digital จะมีการแยกโครงสร้างการประกอบกิจการที่เปิดโอกาสให้เกิดการแข่งขันมากขึ้น ช่วยลดการผูกขาดจากผู้ประกอบการรายใหญ่ ผู้ผลิตรายการมีทางเลือกมากขึ้น เพิ่มการมีส่วนร่วมของผู้ประกอบการรายย่อย ลดต้นทุนในการสร้างโครงข่ายที่ซ้ำซ้อน ประชาชนจะได้รับประโยชน์จากรายการที่มีคุณภาพ นโยบายการเปลี่ยนผ่านไปสู่โทรทัศน์ในระบบ Digital ด้านเทคโนโลยีกำหนดให้ใช้ระบบ ดี วี บี ที ทู เป็นมาตรฐานโทรทัศน์ระบบ Digital ของประเทศไทย มีช่องรายการทั้งแบบความคมชัดปกติและแบบความคมชัดสูง ใช้มาตรฐาน เอ็ม พี อี จี โฟร์ สำหรับการบีบอัดสัญญาณภาพและเสียง และให้มีมาตรการรองรับการแจ้งภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว ด้านการวางแผนความถี่กำหนดให้ใช้ย่านความถี่ ยู เอช เอฟ ทั้งในลักษณะ Single Frequency Network และ Multi Frequency Network ใช้โครงข่ายและสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีอยู่เดิมให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสามารถให้บริการได้ทั้งในระดับชาติ ภูมิภาค และท้องถิ่น ด้านการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ และการประกอบกิจการ กำหนดให้มี สี่ ลักษณะกิจการคือ บริการโครงข่าย บริการสิ่งอำนวยความสะดวก บริการโทรทัศน์ และบริการแบบประยุกต์ โดยแบ่งการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ในการให้บริการออกเป็น กิจการทางธุรกิจ บริการสาธารณะ และบริการชุมชน ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเริ่มจัดทำแผนยุติการรับส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ระบบอนาล็อก และกำหนดแนวทางการใช้คลื่นความถี่ที่ได้คืนจากการยุติระบบอนาล็อก นอกจากนี้จะมีมาตรการสนับสนุนอุปกรณ์รับสัญญาณโทรทัศน์ในระบบ Digital รวมทั้งการสนับสนุนการวิจัยพัฒนาอีกด้วยสำหรับกรอบเวลาการเปลี่ยนไปสู่โทรทัศน์ระบบ Digital นั้น ได้กำหนดให้สามารถออกใบอนุญาตให้บริการสิ่งอำนวยความสะดวก ใบอนุญาตโครงข่าย และใบอนุญาตให้บริการสาธารณะได้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และใบอนุญาตให้บริการทางธุรกิจและบริการชุมชนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แผนการเปลี่ยนระบบนี้นับเป็นการกำหนดทิศทางการก้าวสู่โทรทัศน์ระบบ Digital และการพัฒนากิจการโทรทัศน์ของประเทศไทย การกำหนดมาตรฐานทางเทคนิคสำหรับการให้บริการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบ Digital มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ได้มาตรฐาน มีคุณภาพ โดยอาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และใช้คลื่นความถี่อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐานทางเทคนิคฉบับนี้ ระบุข้อกำหนดของอุปกรณ์สำหรับการให้บริการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบ Digital โดยอาศัยระบบ ดี วี บี ที ทู โดยให้ใช้งานกับย่านความถี่วิทยุ ห้าร้อยสิบ ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ โดยมีความกว้างช่องสัญญาณ แปด เมกะเฮิรตซ์ มาตรฐานทางเทคนิคอ้างอิงมาตรฐานสากลดังนี้ สัญญาณ baseband และการบีบอัดสัญญาณ กำหนดให้การเข้ารหัสสัญญาณภาพเป็นไปตามมาตรฐาน เอ็ม พี อี จี โฟร์ เอ วี ซี เอช สองหกสี่ โดยมีมาตรฐานความคมชัดปกติแบบ ห้าเจ็ดหก ไอ และมาตรฐานความคมชัดสูงแบบ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ไอ หรือ เจ็ดสองศูนย์ พี และการเข้ารหัสสัญญาณเสียงแบบสเตอริโอ เอ็ม พี อี จี โฟร์ เอช อี เอ เอ ซี วี ทู รวมทั้งการส่งสัญญาณ การมัลติเพล็กซ์สัญญาณ ข้อกำหนดสำหรับการปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้เป็นปัจจุบัน ข้อกำหนดสำหรับระบบคำบรรยายใต้ภาพ และวิธีการวัดหรือการทดสอบค่าของสัญญาณพารามิเตอร์ อ้างอิงตามมาตรฐาน อี ที เอส ไอ การกำหนดมาตรฐานทางเทคนิคสำหรับเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบ Digital มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนผู้ใช้บริการ สามารถใช้งานเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนี้ ขอบข่าย ลักษณะทางเทคนิคขั้นต่ำของเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบ Digital ทั้ง Set Top Box หรือ ไอ ดี ที วี สามารถรับสัญญาณระบบ ดี วี บี ที ทู ได้ทั้งแบบมาตรฐานความคมชัดปกติ และแบบความคมชัดสูง มาตรฐานทางเทคนิคด้านทั่วไปกำหนดให้ ด้านคุณลักษณะทางไฟฟ้าและความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐาน มอก หนึ่งหนึ่งเก้าห้า สองห้าสามหก ด้านความเข้ากันได้ทางแม่เหล็กไฟฟ้าให้เป็นไปตามมาตรฐาน ซี ไอ เอส พี อาร์ สิบสาม หรือ มอก สองหนึ่งแปดห้า สองห้าสี่เจ็ด การติดตั้งและใช้งานต้องมาพร้อมกับคู่มือทั้งภาษาไทยและอังกฤษ และกำหนดให้เครื่องรับสัญญาณต้องมาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลซึ่งมีปุ่มนูนสัมผัสบนปุ่มกดตัวเลข ห้า มาตรฐานทางเทคนิคด้านหัวต่อและส่วนเชื่อมต่อ หัวต่อภาครับขาเข้าและขาออก อาร์ เอฟ Connector เป็นไปตามมาตรฐาน ไอ อี ซี หัวต่อสัญญาณภาพและเสียงแบบ อาร์ ซี เอ และแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ มาตรฐานทางเทคนิคด้านภาครับสัญญาณและภาคถอดรหัสสัญญาณเป็นไปตามตารางดังต่อไปนี้ ย่านความถี่วิทยุสำหรับภาครับสัญญาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง แปดร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ ความกว้างช่องสัญญาณ Bandwidth แปด เมกะเฮิรตซ์ ตัวเลขแสดงสัญญาณรบกวน Noise Figure ไม่เกิน หก ดี บี ความไวในการรับสัญญาณ Sensitivity น้อยกว่า ลบ เจ็ดสิบแปด จุดสาม ดี บี เอ็ม การปรับเลื่อนความถี่ช่องสัญญาณ Channel Offset รองรับบวกลบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเฮิรตซ์ และกำหนดวิธีการทำงานของภาครับสัญญาณ และภาคถอดรหัสสัญญาณ เป็นตามมาตรฐาน อี ที เอส ไอ อี เอ็น สามศูนย์สอง เจ็ดห้าห้า ต้องรองรับ Single พี แอล พี Multiple พี แอล พี และ Single Frequency Network มาตรฐานทางเทคนิคด้านการดีมัลติเพล็กซ์สัญญาณ และกระแสขนส่ง มาตรฐานทางเทคนิคด้านสัญญาณภาพและเสียง การเข้ารหัสสัญญาณภาพเป็นไปตามมาตรฐาน เอ็ม พี อี จี โฟร์ เอ วี ซี เอช สองหกสี่ แบบความคมชัดปกติ ห้าเจ็ดหก ไอ และความคมชัดสูง เจ็ดสองศูนย์ พี หรือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ไอ รวมทั้งมาตรฐานการเข้ารหัสสัญญาณเสียงแบบสเตอริโอ เอ็ม พี อี จี โฟร์ เอช อี เอ เอ ซี วี ทู มาตรฐานทางเทคนิคด้านการประมวลผลและแสดงผลข้อมูล ต้องมีคุณสมบัติเทียบเท่าหรือดีกว่าดังต่อไปนี้ หน่วยความจำแบบ ดี ดี แรม ที่มีขนาดไม่น้อยกว่า หกสิบสี่ เมกะไบต์ หน่วยความจำแบบแฟลชที่มีขนาดไม่น้อยกว่า แปด เมกะไบต์ หน่วยประมวลผลที่มีความเร็วไม่น้อยกว่า สามร้อย เมกะเฮิรตซ์ ภาษาแสดงผลเมนูบนจอภาพเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ระบบคำบรรยายใต้ภาพ รองรับการแสดงผลหลายภาษา รองรับผังรายการอิเล็กทรอนิกส์ และจะต้องสามารถเก็บและแสดงผลผังรายการอิเล็กทรอนิกส์ล่วงหน้าได้ไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน สามารถแสดงระดับความแรงและคุณภาพของสัญญาณ ตลอดจนรองรับการปรับปรุงซอฟต์แวร์ให้เป็นปัจจุบันตามมาตรฐาน อี ที เอส ไอ การกำหนดแผนความถี่วิทยุสำหรับกิจการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบ Digital มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การใช้งานความถี่วิทยุสำหรับกิจการดังกล่าว เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และได้กำหนดช่องความถี่วิทยุ และเงื่อนไขการใช้งานความถี่วิทยุสำหรับกิจการโทรทัศน์ภาคพื้นดิน ในระบบ Digital ดี วี บี ที ทู บนย่านความถี่ ยู เอช เอฟ โดยมีความสอดคล้องกับแผนความถี่วิทยุโทรทัศน์ของประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ข้อกำหนดเกี่ยวกับความถี่วิทยุกำหนดให้ใช้ความถี่วิทยุ ห้าร้อยสิบ ถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ แบนด์วิดท์ แปด เมกะเฮิรตซ์ แบ่งเป็นช่องความถี่วิทยุได้ สามสิบห้า ช่อง เริ่มตั้งแต่ช่อง ยี่สิบหก ถึงช่อง หกสิบ มีการจัดกลุ่มช่องความถี่วิทยุแบ่งเป็น หก กลุ่ม และกลุ่มพิเศษบริเวณแนวชายแดนอีก สอง กลุ่ม นอกจากนี้ได้กำหนดให้มีเขตบริการจำนวน สี่สิบเอ็ด เขต ประกอบไปด้วย สี่สิบเอ็ด สถานีหลัก และ หนึ่งร้อยสี่สิบ สถานีเสริม ทั้งนี้รองรับได้ ห้า มัลติเพล็กซ์ต่อเขตบริการ ตารางแผนความถี่วิทยุกำหนดรายละเอียดของสถานีวิทยุคมนาคมสำหรับโทรทัศน์ระบบ Digital โดยมีตัวอย่างสถานีกรุงเทพดังนี้ มีความสูงของสายอากาศ อยู่กลุ่มช่องความถี่วิทยุ ดี ทู หมายเลขช่องความถี่วิทยุสำหรับมัลติเพล็กซ์ที่ หนึ่ง คือ ยี่สิบหก โดยมีกำลังส่งออกอากาศสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลวัตต์ ตัวอย่างการกำหนดช่องความถี่วิทยุสำหรับแต่ละมัลติเพล็กซ์ดังตารางกรุงเทพกำหนดให้มัลติเพล็กซ์ที่ หนึ่ง ใช้ช่อง ยี่สิบหก มัลติเพล็กซ์ที่ สอง ใช้ช่อง สามสิบหก เชียงใหม่กำหนดให้มัลติเพล็กซ์ที่ หนึ่ง ใช้ช่อง สี่สิบสอง มัลติเพล็กซ์ที่ สอง ใช้ช่อง ห้าสิบ สถานีวิทยุคมนาคมสำหรับกิจการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบ Digital พิจารณาจาก สถานที่ตั้ง ความสูงของสายอากาศ กำลังส่งสูงสุดของเครื่องส่ง กำลังส่งออกอากาศ อี อาร์ พี เงื่อนไขการใช้งานความถี่วิทยุ การอนุญาตและการใช้งานคลื่นความถี่ต้องสอดคล้องตามพระราชบัญญัติและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ต้องได้รับใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่เป็นไปตามมาตรา สี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การใช้ความถี่วิทยุเพื่อการประกอบกิจการโทรทัศน์ต้องได้รับใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเป็นไปตามเงื่อนไขที่กสทช.ประกาศกำหนด ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่และผู้ได้รับใบอนุญาตให้ตั้งสถานีวิทยุคมนาคมต้องมีหน้าที่ประสานงานกับผู้ได้รับอนุญาตรายอื่นและประสานงานความถี่วิทยุบริเวณชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านการใช้งานคลื่นความถี่ต้องไม่ก่อให้เกิดการรบกวนต่อระบบอนาล็อกเดิมแผนความถี่วิทยุฉบับนี้อาจมีการปรับปรุงในกรณีแผนหรือนโยบายการยุติการรับส่งสัญญาณระบบอนาล็อกมีการเปลี่ยนแปลงสถานะของการใช้คลื่นความถี่หรือมีคลื่นความถี่เพิ่มเติมมีปัญหาหรืออุปสรรคเชิงเทคนิคในทางปฏิบัติกรณีอื่นๆตามความเหมาะสมและความจำเป็น